ค่ะก็รู้สึกภูมิใจในน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็ภูมิใจในทีมแล้วก็ภูมิใจในสตาฟโค้ชนะคะเพราะว่าจริงๆเราไปแมตช์เนี้ย VNL เนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ถามว่าจะพูดว่าไม่มีความคาดหวังก็ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าในระยะ2ปีที่หายไปซึ่งเป็นชุดนี้ซึ่งมันนานมากเราออกไปแมตช์แรกก็ เราก็แบกความกดดันไปต่างๆนานามากมายแต่ว่าผลที่ออกมาก็คือภูมิใจมากๆจริงค่ะ
กับสนามที่2ค่ะเป็นยังไงมีแมตช์ไหนที่เราเสียดายหรือว่ามันน่าจะดีกว่านี้หรือว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรมีอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ไหม
สำหรับหนูไม่ได้เสียดายสักแมตช์เลยค่ะที่ผ่านมาทั้งสนามแรกและสนาม2หนูไม่พอจบเกมปุ๊บหนูก็รู้สึกว่าอารมณ์จบหนูไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายหรือว่าอุ๊ยแมตช์นี้ไม่น่าแพ้หรือว่าแมตช์นี้จะแบบควรจะชนะอันนี้หนูไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่า ทุกครั้งที่ลงแข่งอะเต็มที่หมด
สำหรับสนามสุดท้ายค่ะสนามต่อไปเป็นไงวางเป้าไว้ไงครับ
ก็เหมือนเดิมค่ะอย่างน้อยก็ต้องได้มาสักเกมหนึ่งชนะมาสักเกมหนึ่งค่ะยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะเพราะว่าเราอ่ะมีเวลาพักกันอยู่ประมาณสัก1อาทิตย์ยังไงเราก็ต้องเดินทาง มันก็จะต้องมีเวลาเดินทางด้วยเวลาพักด้วยดังนั้นแล้วในช่วงเวลาพักที่ไทยเนี่ยเราจะพยายาม พัฒนาแล้วก็ เสริมร่างกายซ่อมแซมร่างกายที่อาจจะต้องซ่อมแซมบ้างเป็นบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดีที่สุดในสนามที่3ค่ะ
ตอนนี้กระแสดีมากๆเลยพูดตั้งแต่ทีมเราเนี่ยเรียกได้ว่าอนาคตอาจจะเทียบเท่ากับพี่ๆเจ็ดเซียนเลยเรามองว่าไงคะตอนนี้
ก็ภูมิใจค่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าไม่จะ fever ขนาดนี้เพราะว่าไม่ได้คิดว่ากระแสตอบรับจากคนไทยแล้วก็แฟนคลับต่างประเทศจะขนาดนี้จริงๆอันนี้คือไม่ทราบจริงๆพอเล่นไปด้วยความที่เราก็เล่นเต็มที่ในสนามพอผลตอบกลับมากระแสตอบกลับมาคือมัน impact เข้ากับตัวนักกีฬาเลยซึ่งมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะอันนี้หนูยอมรับเลยว่าแฟนก็เชียร์กันเต็มที่มากๆแล้วก็นักกีฬาก็เต็มที่ด้วยซึ่งมันเป็นอะไรที่ไปด้วยกันได้ดีค่ะ
ไปแข่งต่างประเทศค่ะไม่ได้เหงาเลยมีทั้งแฟนชาวไทยไปและแฟนต่างชาติก็มาเชียร์ทีมไทยด้วย
ใช่ค่ะอันนี้มันคือเหมือนเราแข่งในบ้านตลอดเวลาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ตุรกีหรือว่าที่ฟิลิปปินส์เองนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณไปที่สถานทูตด้วยนะคะก็ดูแลเราเหมือนเราอยู่ที่ไทยเลยค่ะแบบว่าก็มีทั้งอาหารไทยช่วยเติมพลังให้เราแล้วก็ ทุกๆอย่างก็คือ take care ดูแลเราเหมือนอยู่ในประเทศไทยค่ะแฟนแฟนก็เชียร์ตามเชียร์ก็สุดๆเหมือนกันค่ะนักกีฬาสุดยอดแฟนแฟนก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ
ฝากบอกแฟนๆนะคะนี่เป็นนี้แล้วต่อยอดไปถึงโอลิมปิกเราต้องไปให้ได้ด้วย
อย่าเพิ่งหยุดนะคะอย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะเชียร์พวกเราต่อไปนะคะสนามที่3ยังเหลืออีกตั้ง4แมตช์เลยนะคะยังไงก็ช่วงพักนี้ก็เก็บแรงให้มากๆนะคะแล้วเตรียมกรี๊ดหน้าจอกันค่ะ
โอเค
ครับพูดถึงท่าแนะนำตัวหน่อยตอนนี้กระแสโซเชียลเยอะมากเลย
คือจริงๆเราไม่ได้แบบว่าจะแบบสร้างคอนเทนต์หรือว่าเอ้ยเราไม่คิดจะชนะเรามาสร้างตำนานเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะคะคือมันด้วยความที่มันเป็นการ
เป็นไงบ้าง
entertain ไปแล้วแล้วก็ด้วยความที่ทางจัดเขาก็โอเคกับเราเขาก็สนุกกับเราแล้วผลที่ออกมามันไม่ได้มีผลตอบกลับที่ไม่ดีเลยอันนี้เราอยากให้ติดตามไปเรื่อยๆเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาเล่นด้วยความสุขสนุกสนานดังนั้นแล้วสิ่งที่สนุกสนานก็คือรอยยิ้ม มันก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะอันนี้ให้คอยลุ้น
แมตช์ต่อไป แมตช์ต่อไปที่เจอเกาหลีใต้ครับหนักใจไหมหรือว่ารู้สึกไงบ้าง
ก็ แมตช์ต่อไปที่เจอเกาหลีใต้ ก็หนักใจเพราะว่าหนักใจตรงไหนคือเราไม่ได้ประมาทเขาอยู่แล้ว
สอน
ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องชนะ
สอน
ซะทุกแมตช์หรือว่าจะต้องชนะเกาหลีใต้ซึ่งเราเตรียมทีมเพราะทีมเราก่อนเราทำทีมเราให้ดีชนะแพ้อีกเรื่องนึงค่ะ
พูดว่าตอนนี้ลูกเกมที่เราต้องปรับมีเรื่องอะไรบ้างกับทรัพยากรที่เรามีอยู่ตอนนี้
กับรูปเกมที่เราต้องปรับนะคะเราก็จะเรียกศักยภาพของคนที่พักฟื้นในช่วงที่ขาดหายไปของสัปดาห์ที่2กลับมาเพื่อที่จะเข้ากับทีมให้ได้แล้วก็สิ่งที่ต้องปรับจริงๆแล้ว ก็อาจจะเรื่องพละกำลังหนูพูดไปสัปดาห์ที่2นี่คือ VNL นี่หนักจริงๆเรื่องพละกำลังเนี่ยคือจะต้องคงทนให้ได้มากที่สุดดังนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ทำมากที่สุดคือพละกำลังทำยังไงก็ได้ให้4แมตช์นี้พละกำลังเราอยู่คงทนเหมือนสนามแรกค่ะ
อะไรอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องสรีระมันก็มองไม่ได้เลยว่าเขาสูงกว่าเราเราจะแก้เกมยังไงกันดี
ณตอนนี้แทบจะไม่ใช่ปัญหาแล้วค่ะ เรื่องสรีระแทบจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราด้วยความที่น่าจะเป็นต่อยอดจากรุ่นพี่มาถึงรุ่นนี้มันเลยทำให้มีการเรียนรู้ว่าการเก็บสถิติในของแต่ละแมตช์ว่าเราจะมีกลยุทธ์ในการไปต่อสู้กับคนที่ตัวสูงกว่าเรายังไงอะไรยังไงเราจะมีรูปแบบในการเล่นกับเขายังไงซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างดุดันไปบ้างแต่อันนี้คือกลยุทธ์ในการเอาชนะของ ผู้ตัวเล็กที่จะชนะคนสูงได้ค่ะ
ฝั่งรุ่นพี่เจ็ดเซียนเนี่ยให้กำลังใจเยอะมากตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างผ่านวิกฤตหลายๆอย่างมาทั้งติดโควิดแล้วก็บาดเจ็บด้วย
ใช่พวกพี่เขาก็สนับสนุนเต็มที่นะคะแล้วก็ support เต็มที่ในเรื่องนี้ก็ขอขอบคุณไปพวกพี่เจ็ดเซียนด้วยนะคะเรารู้สึกอบอุ่นมากทุกครั้งที่ได้เห็น reaction ของพวกพี่แบบว่าจะเป็นคลิปสั้นๆก็ตามเราก็รู้ว่าพวกพี่เขาเชียร์เราเต็มที่เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้นะ